FiveLive สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ FiveLive FiveLive
ฟาไลฟ์
สดทุกวัน
มันสุรินทร์
คิดได้เอกวันพฤหัสบดีเจอเอกอ้อมยอมกันไม่ได้ค่ะ
ไม่เคยยอมกันอยู่แล้วนะครับเราสอง
ไม่เคยยอมกันเลยนะคะเราสองคนยอมกันทำไมล่ะคะ
ครับผมอาทิตย์ก่อนนี้เราก็แต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาทิตย์นี้ก็เอาใบหย่ามาด่วน
ค่ะ ไม่ต้องอย่างของเรานะ
ทำไมครับ
การแต่งงานของเรานะคะทางอำเภอเขาถือว่าเป็นโมฆะเพราะว่าการเขาเรียกว่าเป็นการกระทำที่ขาดสติค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะตอนนั้นคุณมีสติอยู่แล้วคะที่คุณทำไป
เออก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ได้ข่าวว่าร้านข้าวต้มข้าวต้มถึงขั้นกินกันไม่ลงเลยทีเดียวกิมชายที่กำลังจะจกนี่ถึงขั้นอึ้งเมื่อเห็นชุดแต่งงานเลยนะคะ
เฮ้ยแต่คุณสวยนะ
โอ้ยเซ็กค่ะวันนั้น
โอ๊ยเซ็กซี่สิ
เซ็กซี่ค่ะ รู้สึกจริงเหรอ
นี่มันเฮ้ยจริงเหรอ ไฮโซหนังสือพิมพ์ต้องไฮโซมากๆ
หนังสือพิมพ์เขาก็คงลงว่าอะไรเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่า
หรือเปล่าเอาไปตีความกันเองนะครับ
บ้าหรือเปล่าแค่นี้ก็น่ารังเกียจพอแล้วค่ะ
ครับผมวันที่เรายังไงเนี่ยเราเป็นนักศึกษาหรือเปล่าเนี่ย
บ้านแกสินักศึกษาไม่ใช่
นิวอยู่เอแบก
ฉันว่าคนขายประกัน
<laughs>
ดูสิคะคุณผู้ชมคะมาถึงวันนี้เขาก็ยื่นมาให้บอกเนี่ยวันนี้
ดูสิ ยังไง
กระเป๋าพวกนี้ถือกันไปขายของให้หมดกระเป๋านี่เลย น่ากลัวมากๆ
เพราะนั้นสิ่งที่เราจะขายเนี่ยเราก็ต้องเปิดออกมาขายก่อนเลยคุณ
ค่ะ
เราจะขายอะไรกันก่อนดี
ว่าแต่จะเริ่มเปิดกระเป๋ายังไม่เป็นเลยค่ะ
ยังไงฮะ เดี๋ยวเขามีรหัสนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอกเฮ้ยมาเปิดดิโอ้โห
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
นี่ก่อนเลย
เสียงดังไปป่ะ
มากเกินไปด้วย
คุณครับนี่
อุ้ยตายแล้วไม่บอกแต่งตัวเหมือนก๊อฟไหมเลยค่ะ
โอ้ยเราสองคนลุกเหมือนนะ
โอ้ยแต่หน้าไม่ได้อะ ลุกเหมือนแต่หน้าไม่ได้
อย่างแรกที่เราจะขายก่อนเลยนะครับก็คือ
ของชนิดแรกของเรานะคะเราต้องถือกระเป๋าไว้ค่ะให้เหมือนคนขายของตลอดเวลานะคะ
ก๊อปไม้นะครับ
คอนเสิร์ตนะคะจะถึงแล้วนะคะวันที่ 18 มีนาคมนี้กอล์ฟไมค์ Let's Bounce คอนเสิร์ตนะคะ
นี่ได้ข่าวมาว่าน้องไม้เนี่ยเขาซ้อมหนักมากจนแบบว่าเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวเชียว
เข้าไปตั้ง4 วันคาดปาก้นู่นเลยนะคะเป็นตากุ้งยิงค่ะ
โอ จริงเหรอ อ้าวเหรอซ้อมหนักจนไปตากุ้งยิงเลยเหรอ
ใช่ค่ะบ้าพูดเล่นนะคะคออักเสบทอนซิลอะไรอย่างนี้ป่วยแต่ว่าก็ตอนนี้ที่แล้วที่ทราบมาคือกอล์ฟเนี่ยนะคะพอน้องป่วยเนี่ยแทนที่จะให้น้องนอนเฉยๆ
ครับ ทำไม
ไปซ้อมเต้นมาแล้วเอามาสอนน้องที่โรงพยาบาล
หนีออก
เขาสปิริตเนอะกลัวน้องเล่นไม่ได้ทำไมไม่เอาแซนแบงค์มาเล่นเลยล่ะ
โอ้ <laughs> ก็ให้แซนแบงค์เขาก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ต่อไปคุณ
เพราะฉะนั้นเราไปดูภาพที่เขาซ้อมกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมคะ
ครับ
แค่ตอนหนึ่งต้องเก้าหรอ1 2 3 4 5 6
เข้ามาคุยเข้ามา
คุณเอกเห็นแล้วคิดถึงอะไรคะ
เห็นถึงความเป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นเลยใช่ไหมคะเพราะเมื่อกี้คุณเอกมาบอกว่าตายแล้วไม่เห็นเหมือนเอกเลยค่ะไม่มีขนจักแร้เลย
เพราะยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่ขึ้น
นี่เป็นภาพซ้อมวันนี้เลยนะคะ
เหรอฮะ
ก็เฮ้ยนี่ชุดที่แต่งตัวซ้อมนี่ว่าเล่นคอนเสิร์ต
เฮ้ยมันต้องจริงจังเต็มที่
โอ้แล้วเขาบอกว่างานนี้เนี่ยไม่ใช่ไก่กานิยะไม่ได้แบบเลี้ยงบาสทั่วไป
ครับ
ใส่สลิงเลี้ยงเลย
ทุกอย่างนี้ต้องแบบว่าเต็ม production เพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรแล้วนี่ต้องเตรียมตัวเลยทันเดอร์โดมอย่างเดียวเท่านั้น
แล้วก็ซ้อมร้องเพลงให้ดีๆไปร้องกับเขาด้วยนะคะน้องไม้เขาไม่สบายเขายังมีสปิริตไม่ยกเลิกคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ยกเลิกการซ้อมร้องเพลงซ้อมเข้าไปแต่ที่18อย่าลืมไปดูนะคะอย่าซ้อมอยู่ที่บ้านอย่างเดียว
ครับ จ้ะ ตอนนี้นี่มีอะไรเนี่ยเพลงพิเศษของก๊อฟไมค์ให้ฟังกัน
นะคะตอนนี้ เพลงที่เขาเอาเวอร์ชันของทากิซึบาสะมาร้องนะคะ
ถูกต้อง
Epilogue นะคะไปดูแล้วก็ซ้อมกันคาดว่าน่าจะได้ยินเพลงนี้เหมือนกันนะคะ
ฟูเครื่องเล่น MP3 by Aconetics
อะไรนะครับคุณขายเดียว
นี่ไม่รู้จักจำเลย
อะโคเนติก
คือ Playful by Conitic เขาบอกว่าเฉพาะวันพฤหัสเท่านั้นนะคะเป็นวันที่ประหลาดกว่าคนอื่นค่ะเป็นวันที่จะโชคดีที่สุดถ้ากดตรง
ว่า นี่ ครับ
0050 ยังไม่ต้องเลือก
เป๊ะ
เอกหรืออ้อม
ครับ
มาถึงเอาไปก่อนเลยเครื่องเล่นนี่เลยค่ะ
MP3
ของนี่ค่ะ Playful ไปเลยนะคะก็มอบให้ไปเลย1เครื่องทันทีนะคะ
อะโคเนติก ครับ
แล้วก็เอามาลุ้นได้ว่าถ้าอยากสะสมชื่อไปนู่นนาโนได้อีกดอกหนึ่งใช่ไหมคะ
ลุ้นต่ออีก โอ้โหอะไรจะแบบว่าให้กันขนาดนั้นเก๋มาก
เก๋มา วันนี้บอกแล้วมาขายถึงที่ขายทุกอย่างนะคะรวมไปถึงนะคะ
ครับ หนีแม่มาหน้าไมค์
วันนี้หนีแม่ เพลงอะไรคะ
ชอบเพลงนี้มากยิ่งกว่าเสียใจของพันช์
เพลงอะไรคะ เพลงมันเศร้าอ่ะ
ชอบอ่ะ
เศร้า งั้นซ้อมแล้วก็โทรมาออดิชั่นหลังไมค์นะคะ
ไปซ้อมก่อนเลย ครับ
โฆษณาค่ะ แม่เดินขายประกันกันอยู่ดีๆนะคะเจอหมาป่วยซะ
ครับ เจ้าผีเสื้อของเรานะครับก็เป็นอะไรครับคุณ
หมาอวกาศค่ะติดกระบวยอยู่ตรงนี้ค่ะป่วยนะคะ
จะได้ไม่ไปเกาไงที่ตาจะได้ไม่ติดเชื้อ
เป็นหมาดอกไม้นะคะวันนี้คุณผู้ชมคะมีเรื่องรบกวนหน่อยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการจัดรายการของเรานะคะ
ครับ
และในขณะเดียวกันก็ชอบเพลงของนัทมีเลียมีเรื่องจะรบกวนนิดนึงค่ะ
ครับ ทำไมครับพี่ครับ
คืออยากให้เขียนเล่าเรื่องชีวิตจริงของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะที่ตรงกับเพลงรักไม่ช่วยอะไรนะคะความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษ
ครับ
A4 อะค่ะ
คล่องชนะ
โดยที่แบบว่า ต้องตัดกระดาษแล้วต้องตัดบาร์โค้ดนะคะที่มีเลข 13 หลักจากปก CD หรือแบบ VCD คาราโอเกะก็ได้นะคะแนบมากับจดหมายด้วยแล้วก็เขียนที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าใครได้รับเลือกเนี่ยทุกๆสัปดาห์ผู้ชนะเนี่ยนะคะก็จะได้รางวัลไปใช่ไหมคะ
ครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งอะไรครับอ้อม
ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเขียนว่าชอบดีเจคนไหนรายการวิทยุอะไรที่ชอบอ่ะดีเจคนนั้นจะได้ทอง2
โอ้ย
สลึง
โอ้ ดีเจเอกเอื้อก็ได้นะครับ
จริงเหรอ ดีเจอ้อมก็ได้นะคะ
นำทางกันไปเลยครับ
EFM 93.5 บ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์นะคะจะเล่าเรื่องอะไรก็ได้ใส่ชื่ออ้อมมาเยอะๆนะคะ
ใส่ชื่อเอกคู่กับอ้อมไปเลยก็ได้ครับ
แล้วถ้าใส่ชื่ออ้อมนี่อ้อมแบ่งให้หลึงนึงก็ได้นะคะ
น่าเกลียด
มันได้ทั้งสองหลึงนี่คะ
นี่แจกกันทุกสัปดาห์เลยใช่ปะ
จากทุกสัปดาห์ที่รายการเราด้วยนะคะ
สัปดาห์แรกอ้อมไปสัปดาห์ที่สองค่อยให้เอกเอื้อ
เอกนะคะสัปดาห์ที่ 3ก็อ้อมได้นะคะอ่านอ้อยไม่ต้อง
ก็อ่านเขารวยอยู่แล้วนี่ให้เขาทำไม
ใช่อ้อย ก็มีไออุ่นของเขาอยู่แล้วเขาไม่ต้องยุ่งกับเขาค่ะเอาเงินให้เราดีกว่าค่ะ
ส่วนกิจเขามีคนซื้อให้อยู่แล้ว
บ้ากี่ก็ซื้อให้คนอื่นใส่นะคะ
ใช่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
พี่เชื้อไม่ได้ซื้อให้หรอกค่ะ
โอเคนะตอนนี้มาอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับ M150 สุดชีวิตคนไทยนะครับ
คอนเสิร์ต M150 Grammy นะคะ GMM Grammy ร่วมกันจัดเพื่อเทิดพระเกียรติให้กับในหลวงของเรานะคะในวโรกาสครบรอบ
ใช่ครับ ในหลวงของเรา
60 ปีที่พระองค์ครองสิริราชสมบัติมีศิลปิน
ศิลปินตรึมมากเลย Big Ass
บอดี้สแลม
ลานาคามินส์
โปเตโต
วันที่ 2 นี้ที่ Impact Arena นะครับก็จะมีการขายบัตรกันวันเสาร์หน้าครับ
สำหรับใครที่ดูก๊อฟไม้เสร็จก็อยู่ยาวไปเลยนะคะอยู่คอยดูวันนั้นนะคะคอยซื้อบัตรไปด้วยเลย
ยังสิ
เต็มที่กันมากๆเลยนะคะก็ดูกันให้เต็มที่แล้วกันสำหรับคอนเสิร์ตนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยมาขายของต่อตอนนี้เรามีอะไรคะ
อาทิตย์หน้า ครับ ใช่ตอนนี้ MV ครับของโซฟานะฮะ MV นี้ต้องบอกว่าทีมงานจีนี่เต็มไปหมดเลยครับ
อ๋อคุณเห็นหน้าเลยคุณรู้เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับรู้เลยครับ
แล้วก็เป็นแบบว่า MV ที่หวานๆที่แรกก็เป็นโทนขาวดำใช่ไหม
ไม่ได้ประหยัดงบนะ
ทำไมอ่ะ
อยากเล่นกัน
อ๋อ อยากดังนั่นเองนะคะไปดูค่ะ
รักกัน
ตัวมีอะไรมาขายอีก
ไอตัว
มีอะไรมาขายอีกตัว
มีภาพนี้เลยนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่จาก
อะไร
AIS ครับผม
อ๋ออัปเดตกันนิดนึงนะครับ
บุฟเฟ่รายเบอร์คุณ
เป็นยังไงอะดูภาพเลยค่ะ
อุ้ยไฮโซมากชอบ ผมไปงานนี้มาด้วยนะคุณ
มันมีอะไรเหรอเธอ
เป็นบุฟเฟ่รายเบอร์นะครับชื่อว่าติดหนึบจาก One Two Call นะครับแล้วก็ Love Package จาก GSM Advance ซึ่งทั้งสองโปรโมชั่นนี้ก็เอาใจคนที่ชอบโทรเบอร์เดียวซ้ำกันหลายๆคน
อุ้ยเหมาะกับฉันเลยนะยะ
โทรได้3คนเลยนะคุณ
อุ้ย
ไม่จำกัดเวลาด้วย24ชั่วโมงโดยอีอาทิตย์จ้ากันทุกวัน
เดี๋ยวก็หูแหกกันพอดี
บ้าเหรอเพื่อนสนิทไม่ใช่แฟนก็ได้แล้วแต่
อ๋อ ก็คุยอ่ะพ่อหนึ่งเบอร์แม่หนึ่งเบอร์แฟนหนึ่งเบอร์แล้วแต่กิ๊กแล้วแต่อ่ะ
นั่นงั้นงี้นะฮะแล้วก็ในงานนี้ก็จะมีนี่คุณมีผมไปด้วยนะเห็นไหม
คุณไปทำไมเป็นส่วนเกินเขาเหรอ
เขาให้ไปทำก็ไม่ทำ
มีหลายมุมนะมีเขาบอกว่าในงานเนี่ยมีมุมผลไม้อาหารเครื่องดื่มใช่ไหม
มีคุณเข็มกิตธีรามาเป็นเกสด้วย
ก็ใครอยากทราบรายละเอียดนะคะก็ call center 1175 นะคะแล้วเขาบอกกันว่าใครที่สมัครเดือนนี้เนี่ยภายในเดือนนี้ได้รับสิทธิพิเศษด้วย
ครับผม มากๆ
ค่ะแล้วทีนี้เรามีอะไรอีกคะเนี่ยพี่น้องคะขอเปิดกระเป๋าก่อนนะคะ
เร็วๆเปิดมาดูเลยเร็ว
คือกระเป๋าเนี่ยนะคะทีมงานช่วยซื้อกระเป๋าที่แบบ
กระเป๋าเราขายดีอะคุณไอ้ของข้างในมันขายดีมันก็เลยไม่อยาก
กระเป๋าที่มันเปิดง่ายกว่านี้ได้ไหมคะ
เปิดไม่ได้แล้วอะ
โอ้ยเปิดไม่ได้ค่ะน้องคะตุ๊ดน้อยมาช่วยพี่หน่อยดิคะ
<laughs> ใครนะ
คือ เขาไม่เขา
ตะลุด
ไม่เขาชื่อตุ๊ดน้อยค่ะ
อ๋อตะลุด ตะลุดคุณไปเรียกให้มันเต็มๆเลยดิ
นี่ค่ะขายต่อค่ะตารางการแสดงคอนเสิร์ตนี่ค่ะ
นี่ อะไรครับคุณพี่ อาจจะนั่งเดี๋ยวจะยืนบอกมา
นี่ค่ะคือเป็นเซลล์ไงคะก็ต้องถือไว้ให้ติดตัวค่ะเมื่อกี้มีสายสี่บอกว่าขายอะไรทำไมไม่ยืนขายรู้เรื่อง นะคะซึ่ง
พัทยา
พัทยานะคะโอ้โหพระไดโกงเขาก็มาแล้วนันตาก็มา
เอ้ย
เดี๋ยวขอเมาส์ก่อนพรุ่งนี้ได้สัมภาษณ์ซูเปอร์จูเนียร์
ทำไม ใคร จริงเหรอ
มีแต่คนอิจฉาแล้วก็บอกว่าฝากบอกซูเปอร์จูเนียร์อย่างนี้ด้วยนะ
กี่โมง
ถ้าเหมือนลิงเลย
กี่ <laughs> โมง
4 โมงเย็นเรามีภาพศิลปินที่เข้ามาด้วยนะคะไปดูได้เลยค่ะ
นี่ใครอ่ะ
พาราไดโก โก
Let's go go
นี่มา7 คนไงดูสิพอชนีมาไม่มีใครมารับเลย
อ๋อ <laughs> ผู้หญิงคุณใช้ศัพท์
อ้าวพี่ออกทีวีอยู่แล้วคะ
ออกทีวี
อันนี้เสียงออกอยู่แล้วคะ
ต่อไปนี่นันตา ชื่อเหมือนคนไทยเลยเนาะ
นันตา แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ซูเปอร์จูเนียร์มาแล้วใครไปรับรู้ไหม
ใครครับ
มดดำ
เสร็จ
สงสารเขาจังเลยมดดำไปรับ
สงสารเขาอะ
นะคะแต่ตอนนี้นะคะนี่รายชื่อนะคะคนที่ขึ้นนะคะ
ครับ เอามา
วันพรุ่งนี้นะคะ
มีใครบ้างคุณพรุ่งนี้วันแรกใช่ป่ะ
นันตาก็พรุ่งนี้วันแรกนันตาก็ขึ้นลิมจองฮีก็ขึ้นพาราไดซ์โกโก้ขึ้นแล้วมีของไทยแคทริยาอิงลิชไอซ์แลนด์ยูเป๊กผลิตโชคซินยอริต้านิวจิ๋วนิกเดอะสตาร์เอ็มเดอะสตาร์ปนัดดานัทมิเลียแ
อืม ครับ
พมลิตา
The Peach Band
เยอะมากกันเดอะพีชแบรนด์บอยตายโอ้เต็มไปหมดเลยนะคะ
เยอะมากเลย ถึงตีหนึ่งอ่ะ
แล้วมีคนหนึ่งค่ะที่พร้อมแล้วที่จะขึ้นกับเราเหมือนกันสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องกวางค่ะ
กวาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แหมลุคใหม่ดูเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ
เท่เท่กวาง
<laughs> ครับขอบคุณครับ
แล้วเดินทางพรุ่งนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วครับ ออกแต่เช้าเลยครับ
ออกแต่เช้าไปเล่น windsurf เหรอครับ
ใช่แล้วครับ
คอนเสิร์ต
ออกไปเล่นคอนเสิร์ตของกวางขึ้นกี่โมงครับ
ขึ้นวงสุดท้ายครับเที่ยงคืนครับ
แล้วกวางไปทำไมแต่เช้าครับ
นั่นน่ะสิครับจะรีบไปทำไม
พี่ยังไม่เข้าใจกวางกวางคิดอะไรอยู่ครับ
ไป sound check
ผม ไม่ได้คิดครับผมโดนล็อกคอไปครับ
อ๋อโดนล็อกเข้าไปอย่าไปเชื่อสิครับคนเราโตๆกันแล้วครับไปมันสักเที่ยงคืนพอดีสิครับ
นั่นน่ะสิครับต้องดื้อใช่ไหมครับ วงล็อกต้องดื้อใช่ไหมครับ
โอ้โห คุณสอนน้องดีมากเลยนะครับ
พูดเล่นไปแต่เช้าดีแล้วครับไปให้มันคุ้นเคยกับเวที
เออถูกต้อง
อ่าใช่ครับ
แล้วในคอนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของอัลบั้มนี้เลยปะคะ
ไม่เชิงครั้งแรกครับมีแอบได้ออกคอนเสิร์ตไปแล้วบ้างครับ
อืม
เพราะฉะนั้นความพร้อมก็เต็มที่สิ
อืม
ครับผม แต่ก็มีเตรียมเพลงใหม่ๆ ของอัลบั้มใหม่ไปด้วยครับ แล้วก็มีเพลง จากอัลบั้มเก่าที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆไปให้ฟังกันด้วยครับพรุ่งนี้
เชิญชวนหน่อย
อ๋อ
ครับ
ไหมเชิญชวนหน่อยมาหลายๆคน
อยากจะบิ้วอะไรให้แบบแฟนเพลงของเราหรือว่าคนที่ชอบในดนตรีไปดูอะไรกันเชิญพูดได้เลยค่ะ
แน่นอนครับ ก็คอนเสิร์ตเราก่อนถึงแม้อันนี้จะไม่ใช่คอนเสิร์ตแรกนะครับแต่ก็เราก็จะไปมันกันเต็มที่เหมือนกันนะครับแล้วก็น่าจะได้มันกับเพื่อนๆเยอะทีเดียวเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับผมก็
อืม
ปีที่แล้วก็มันปีนี้น่าจะมันกว่าอีกนะครับผมก็เดี๋ยวคงไปเจอกันมันสุดๆที่นู่นเลยแล้วกันครับ
ครับ
งั้นก็คงต้องบอกว่ากวางดูเราเสร็จแล้วก็นอนหลับพักผ่อนเยอะๆพรุ่งนี้จะได้มีแรงกระโดดแบบเต็มที่นะคะ
อืม
ได้ครับ
ขอบคุณครับน้องกวางครับสวัสดีคร
โชคดีคร
ขัอบคุณ
บ
ับ
มากครับ
เต็มที่เลยนะผมเชื่อว่าทุกศิลปินเต็มที่อยู่แล้วในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่นะคะแล้วก็มีนอกจากจะถ่ายทอดทาง UBC แล้วอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้จะเป็นครั้งแรกปรากฏการณ์ของ
ครับ
Alive ที่เขาจะสดๆลิงก์มาจากนู่นเลย
อุ้ย จริงเหรอ
เวทีจะน่ากลัวมากถ้ามีสองกาตาร์ไปเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
น่ากลัวมากๆอ๋อ
เป็นช่วง AB Normal พอดีเลย
ใช่ว่าเข้าเที่ยงคืนปุ๊บ AB Normal เล่นส่วนเวลา Paradox เล่นไม่มีใครถ่ายทอดเลยนะคะ
ขึ้น เขาเป็นพิธีกรพรุ่งนี้
เขาเล่นด้วยวันเขามีของพาราดอกเขาเล่นด้วยของเขาว่าไม่ได้นะศิลปินของฉันนี่ยะพาราดอกเนี่ย
อ๋อ นะ เขาจะต้องใส่ชุดพิงค์หรือเปล่าพิงค์
ฉันว่าพรุ่งนี้เขาต้องเลยเถิดแน่ค่ะน้องสองไปโฆษณาก่อน
จริงเหรอโหนี่คุยไม่มันเลยโอเคหลังโฆษณาค่อยมาคุยกันต่อ
เอ้า อีขี้เมา
<laughs> หลังโฆษณา
ไม่แล้วเมื่อกี้ตอนมาว่า แหมมาโฆษณาปุ๊บก็นั่งเมาส์กันที่เลยค่ะคุณผู้ชมคะ
อุ้ยปากเราว่างไม่ได้ครับผู้ชม
เมาส์กันสุดตัวนะคะตอนนี้มาให้คุณผู้ชมได้แสดงความสามารถกันดีกว่านะคะ
ครับ
ในการหนีแม่มาโทรศัพท์ก่อนสวัสดีน้องมุกค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงดุ
โอ้โห
ไม่คุยด้วยแล้ว
เครียดไปปั้นมุก
คะ
เครียดไปหรือเปล่า
ไม่เครียดอะไร
ทำอารมณ์ไงเพลงก็เศร้าคุณ
อ๋อขอโทษเพลงมันทีมันเศร้าต้องดิวต้องดิว
บิว
พร้อมไหมคะ
อ่ะ
พร้อมค่ะ
เห็นหน้าพี่แล้วร้องลงเหรอคะ
ลงค่ะพี่อ้อมน่ารัก
ไปร้องค่ะ
ไปครับ
Hello Moto.
คงโง่ไปอีกนาน
คนรักกันไม่น่าจะทำได้ลง ความซื่อตรงไม่มีบ้างเลยหรือไร ถึงแม้ วันนี้เราต้องตายจากกันไปยังไม่เสียใจ เท่านี้เลย
โอ้ย
ได้นะได้อยู่นะ
เขาได้เขาลงตรงเลยเนี่ยแหละ
ขอบคุณมุกครับ
ชมพู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะเจอพี่มุกไปเมื่อกี้หงายเลยไหมคะ
ก็ สู้ค่ะยังไงก็สู้
กันเขา
แต่เสียงคนละโทนเลยนะคุณ
อันนี้เขาแนวแบบเสียงสดใส
กุ๊กกิ๊กไอซ์ริส
แปมอย่าพยายามทำค่ะหนีบยังไงก็ไม่ใช่เสียงผู้หญิงค่ะ ชมพู่พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ไปเลยค่ะ
Hello Moto.
คงโง่ไปอีกนาน
คนรักกันไม่น่าจะทำได้ลง ความซื่อตรงมีบ้างเลยหรือไร ถึงแม้ วันนี้เราต้องตายจากกันไป ยังไม่เสียใจ เท่านี้เลย
เย้
เฮ้ยเมื่อกี้เขาก็มีวิธีนะเขาแบ่งถึงแม้แปลกไปกว่าน้องพันนะ
ชอบ ก็มีจังหวะเขา
ตึ๊ดเขามีดีไซน์ว่าไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นกด
ก็ต้องมีดีไซน์
M เว้นวรรคค่ะตามด้วย1คือน้องมุก
ครับ มุก
2คือชมพู่มาที่ 480266 นะคะ
266 นั่นเองนะครับว่าคุณชอบใครร้องเพลงนี้นะครับ
ส่วนมิวสิกวิดีโอนะคะตอนยิ่งกว่าเสียใจเนี่ยจำได้ป่ะคุณเอก
จำได้
เขาว่ามีโดดน้ำตายค่ะจำได้ป่ะมิวสิกวิดีโอนี้ที่เราเคยฉงนไงคะคุณผู้ชมที่น้องพันธุ์พอตกลงไปปุ๊บทั้งหมดทั้งสิ้น
ดู
โทรศัพท์เสียอันนั้นอันเก่าโทรศัพท์เสียเฮ้ยโทรศัพท์ไม่เป็นไรเลยโทรศัพท์รุ่นไหนอยากใช้บ้างอะ
แต่ไปดูยิ่งกว่าเสียใจก่อน
ได้แต่ฉันอยากดูเปลืองหัวใจด้วยอะ
รอแป๊บหนึ่งสิคุณพี่ใจร้อนไปเปล่า
ฉันอยากดูเพลงนี้ด้วยนี่ เดี๋ยวฉันจะดูอะ
เพลงสะใจดีอ่ะ
ตบมือให้น้องพันธุ์
ปบเร็ว
สะใจมากถ้าเมื่อกี้น้องพันธุ์กอดเขานะแล้วกลับไปรับรักเขานะอ้อมจะเคือง
อีกแล้ว มิวสิกวิดีโอ
ไม่ได้ไงคือคนเราเจ็บแล้วต้องจำ
มันก็จริงนะ
อยู่ๆไปโดดน้ำให้ผู้ชายคนหนึ่งได้ไง
ไม่ได้นะ
มันไม่ควรไงเพราะว่ามันไม่ได้โชคดีว่าทิ้งสร้อยคอแล้วตัวจะลอยทุกคนนะคะ
น้องๆหนูๆ ดูอย่างพี่อ้อมสิไม่มีความรักยังอยู่ได้เลย
ตัวเองก็ใช่ว่าดีกว่ากันนะคะ ไม่แต่พูดจริงอย่าไปเศร้าโศกแล้วโดดน้ำตายนะคะมันแบบว่า
มันเป็นความคิดช่วงคู่หนึ่ง
มัน ความคิดช่วงแบบว่าเขาเรียกว่าขาดสติเหมือนกับเราที่แต่งงานกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะอันนั้นนะคะคิดสั้นมากๆเพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อน้องพันธุ์ทำให้เราถูกใจคือสุดท้ายใจแข็งได้ขึ้นมาด้วยตัวเองไหนๆที่น้องเราจะโปรโมทให้ต่อ
ขาดสติ จนวันนี้ขอใบหย่าก็ยังไม่ได้เลย ใช่
เบรกนี้จะอุทิศให้เธอ
เบรกนี้ฉันให้เธอ
ใช่ข่าวของเธอคือ
Call Song on Tour LGNKS Karaoke Contest ครับในวันอาทิตย์นี้นะฮะจะชิงชนะเลิศกันแล้วที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับและที่สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีมินิคอนเสิร์ตจากน้องพันช์
แล้วก็
AB Normal
ไปด้วยเลยนะคะเอาเป็นว่าบอกแล้วอุทิศให้เธอหลังจากที่เธอเข้มแข็งและทำให้ความรักของเธอยืนได้ด้วยตัวเองไปดูตัวจริงเสียงจริงของเธอค่ะ
ครับ โอ้โห
คือนอกจากจะต้องขายงานแล้วยังต้องขายหน้าด้วยค่ะ
ค่ะ
ดูสิคะมีกระตี้น้อยมานั่ง PR เรื่องนี้ค่ะ
เป็นหุ่นป้าย
เป็นหุ่นป้ายเพราะว่านอกวันนี้เราจะแจกนี่นะคะ0050 นอกจากคนที่โทรมาจะได้
ครับ อะคอเนติก
Playful by Aconetic แล้วนะคะนี่ค่ะเก้าอี้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเลือกชิ้นเล็กแต่ถ้าเลือกชิ้นใหญ่ก็ได้เก็บเป็นนาโน
ครับ
ส่วนโจอี้บอยเนี่ยนะคะเขาจะเล่นกันแบบเต็มรูปแบบที่ The Glass Home
ที่ ครับผมสนใจก็
คอนเสิร์ต โจอี้บอยปะทะกับสิงห์เหนือเสือใต้นะคะ
อุ้ยน่าสนใจเนาะ
น่าดูน่าดูนะคะ
นี่เลยเบอร์ขึ้นอยู่ตรงนั้นเลยครับ
029347222 นะคะ
ไปจองที่นั่งอะไรกันฮิปฮอปกันเต็มที่
ไปมันกันให้เต็มที่ได้เพราะช่วงนี้ก็แบบว่ามหาวิทยาลัยก็ปิดแล้วนะคะก็ไปดูกันให้เต็มที่ส่วนตอนนี้รับ0050เลยได้ปะ
นะ ครับรับเลย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณ
แบงค์ครับ
แบงค์ปิดเทอมยังครับ
ปิดแล้วครับ
ปิดมากี่วันแล้วครับ
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ได้ครับ
โหเปิดเมื่อไหร่ครับ
ก็ลืมแล้วครับ
ขอบคุณที่โทรมาครับวางไปเลยครับ
ดีไม่ถามจบเมื่อไหร่ครับ
โอ้โห โอเคครับพี่แบงค์ครับ
เลือกครับ
ก่อนอื่นยินดีด้วยนะครับได้เครื่องนี้ก่อนเลยนะครับ
ครับผม
โชคดีมากเลย
แล้วแบงค์จะเอา
เขายังไม่เลือกเลยคุณ
ถุงซันตาคลอสหรือเอาอะไรดีครับอ๋อลืมไป
ยังไม่เลือกเลยคุณ
ยังไม่ได้เลยนี่
ยังไม่ได้เลย
เอาพี่อ้อมหรือพี่เอกครับ
อ่ะ
พี่อ้อมครับ
คิดดีแล้วเหรอครับ
พี่อ้อน
พี่ตีครับ
ดีมาก
โอ้ ย
แบงค์ครับ หวังน้ำบ่อนี้หรือหวังน้ำบ่อหน้า
หรือบ่อนี้
ขอบอเล็กครับ
บ่อเล็กเอานี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ ย
โอ้ยแบงค์มารับคุ้มมากเลยนะครับได้ MP3 มานั่งฟังที่หมอนของเราเลยนะที่เก้าอี้นี้เลยดีใจด้วย
ทำไมอ่ะ เป็นเราจะไปลุ้นนะนาโน
ขอบคุณนะคะแบงค์ครับ บ๊ายบาย good night
บาย
แล้วทีนี้อันนี้แม่เป็นน้องมุก
มีแม่ สายหนึ่งครับ
น้องมุกเสียงใหญ่ น้องมุกเสียงใหญ่ของเราก็ได้ไปนะคะก็เขาเรียกว่าก็ลองออดิชั่นกันมานะคะในแต่ละวันเพื่อว่าจะได้ดูว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับโทรศัพท์กับเขาหรือเปล่า
ครับผม นะตอนนี้ก็ฝึกไปก่อนว่าพรุ่งนี้จะเป็นเพลงอะไรยังไง
ในสิ้นเดือน ใช่แล้วนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นขอบคุณนะคะ Motorola L7 ความบางเฉียบแห่งอนาคต
ขอบคุณมากครับ Playful เครื่องเล่น MP3 ขาย Aconetic ครับ by Aconetic ครับ
ขายเดี๋ยวก็ฟาดได้กระเป๋าเลย
ก็วันนี้เรามาขายอย่างเดียวเอาอีกทีนึงเลยเอาอีกทีนึงเร็วเร็วเร็ว
เทค 2ค่ะเอาใหม่
นี่ Playful เครื่องเล่น MP3 by Aconetic
แล้ววันนี้นะคะการขายของเราก็สิ้นสุดลงสัปดาห์หน้าเราจะมาได้รูปแบบไหนคงจะต้องติดตาม อ๋อพรุ่งนี้ไลฟ์สดๆนะคะบรรยากาศสดๆจากพัทยาเลยนะคะ International Music ใช่ไหม
ขายขี้หน้า
ขายที่หน้ามันขายมานานแล้วค่ะตั้งแต่กลับมาทำรายการต่อไปนะคะพร้อมแล้ว
คลื่นแทรกแซ่บมาก
นี่เอกเป็นอะไรอ่ะ
ก็คลื่นแทรกเขาแซ่บอ่ะ
เยอะไปปะ
เอาเหรอคลื่นแทรกคลื่นแซ่บไง
คือคนแถวนั้นน่ะมีใครน่าสนใจเหรอ
ข้างๆเรา ใครเหรอ
มีใครน่าสนใจ
พี่สุย
สวยไหมถามกฤษก่อนนะ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Bye Live.